หวัดดีจ้า อันนี้ก็สิเป็นคลิปสั้นๆเนาะจ้าเป็นคลิปแนะนำตัวเองเนาะจ้าแฟนคลับหลายๆคนก็สิอยากรู้เนาะจ้าว่า หนูนี่เป็นคนมาแต่ไสเป็นไผชื่อว่าจั่งใดเนาะจ้า หนูนี่ชื่อเล่นชื่อว่าอ๋อยจ้าเป็นคนจังหวัดกาฬสินธุ์อำเภอกุฉินารายณ์หรือว่าอำเภอบัวขาวนั่นเองเนาะค่ะ เป็นหยังจั่งใดมาอยู่อเมริกาจ้า ก็คือแต่งงานกับคนอเมริกันเนาะจ้าแต่งงานแล้วก็ย้ายมาอยู่อเมริกาอยู่รัฐนิวยอร์กเนาะจ้าอยู่นี่ได้13ปีแล้วเนาะจ้า แล้วก็มีลูกชายด้วยกัน1คนค่ะอายุ8ขวบเนาะจ้า ช่องของหนูนี่ก็คือจะสื่อให้เห็น การที่มาอยู่เมืองนอกมาอยู่นิวยอร์กนี่ก็คือการเป็นอยู่ทั่วไปเนาะจ้าก็คือคล้ายๆกับอยู่เมืองไทยเนาะจ้าคล้ายๆอยู่แถว ต่างจังหวัดเมืองไทยเนาะจ้าเพราะว่าหม้องที่หนูอยู่นี่เป็นรัฐนิวยอร์กแต่ว่าอยู่นอกเมืองนิวยอร์กเนาะจ้าอยู่เขตรอบนอกแล้วเนาะจ้าก็คือภาษาบ้านเราก็คือ อยู่ต่างจังหวัดเนาะจ้าแต่ว่าอยู่นี่ก็คือต่างจังหวัดเขาก็มีเบิดซุอย่างเนาะจ้าก็คือมีโรงพยาบาลมีร้านอาหารมีร้านค้ามีเบิดซุอย่างก็คือต่างจังหวัดของเขาเนี่ยก็คือ จะคล้ายๆในโตอำเภอ ของอัน ต่างจังหวัดเมืองไทยเนาะจ้ะก็คือบ่ได้ถึงกับว่าชนบทเลยคือจั่งแถวหมู่บ้านจั่งซี้เนาะจ้ะ ก็ช่องของหนูก็จะสื่อให้เห็นว่าการเป็นอยู่เราอยู่ยังไงเราใช้ชีวิตยังไงอยู่ที่นิวยอร์กอยู่ที่อเมริกาเนาะจ้ะ ก็ การใช้ชีวิตก็ธรรมดาทั่วไปเนาะจ้ะก็บ่ได้เลิศเลอหรือว่าไม่ได้ร่ำรวยอะไรก็สำหรับที่นี่ก็ทำมาหากินทั่วไปเนาะจ้ะก็คือแบบว่า เป็นคนชั้นกลางจ้ะบ่แม่นรวยแล้วก็บ่แม่นจนเนาะจ้ะก็เป็นคนชั้นกลางก็ทำมาหากินทั่วไปหนูก็ทำงานอยู่ มันเป็นห้าง Outlet เนาะจ้ะคันพวกใดที่เคยมาช้อปปิ้งอยู่นิวยอร์กก็จะรู้จักอันห้าง Woodbury Common Outlet เนาะจ้ะ เป็นขายแบรนด์เนมทุกอย่างนะจ๊ะมี200ถึง300แบรนด์เนมเนาะจ้ะ แต่ว่ามันจะเป็นห้าง Outlet จ้ะ หนูเฮ็ดงานอยู่นั่นก็ประมาณ10ปีแล้วจ้ะมาอยู่อเมริกา13ปีก็เฮ็ดงานอยู่ Outlet นี่10ปีจ้ะ จ้าจั่งใดก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องแม่ลูกนิวยอร์กนอกเมืองแหน่เด้อจ้าจั่งใดก็ฝากเป็นกำลังใจให้ช่อง ของหนูด้วยเนาะค่ะเพราะว่าก็เฮ็ดมาได้25คลิปแล้วเนาะค่ะ ก็ จั่งใดก็ฝากติดตามแหน่เด้อจ้าหวัดดีจ้า